ป๊อดโทพี่น้อง ถือเบ็ดเลยนี่เนาะ คุมตัวใดจักโตแหละ
บ่รู้แม่แต่ได้นะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่
ป๊อ
เบิ่งได้ใช้เบิ่ง
ในซ้ายเปิดดู บ่ได้ไปนั่นกันได้ โอ้ สิเต็มคลองแล้วนี่ฮะ
ว่า
แล้วโตได้ไดจักโต
เริ่มแล้วนะ เจ็ดโต้
เจ็ดโตนี่ฮะ หรือว่ารวมทั้งพังนั้น ครับสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้องตอนนี้อันที่ว่าทางทีมงานเฮาไปหาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องเนาะเพราะว่าม่านเมื่อคืนนี่บ่ เมื่อคืนนี่ได้หลายบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ได้ประมาณ 3 โลไปแล้ว
เพราะว่าประมาณ3โลพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆแม่นบ่
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็เลยเป็นหล่าใหม่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าทางนี้มันสิถือคือ เมื่อคืนนี่หรือบ่พี่น้องเนาะเอ้าไปลุ้นน้ำกันพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเลยป๊าดโธ่พี่น้องเฮามาบ่ทันเนาะเบิ่งห้อยมันพี่น้องห้อยมันห้อยกบเนาะ ป๊อดโธ่ มาบ่ทันแต่บ่าวสัญญาสิดักไว้เนาะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นได้แต่ว่าห้อยกบหลายเลย ลายลิมีแต่ห้อยใหญ่เนาะนี่เนาะ จากจางๆเนาะพี่น้องป๊อดโธ่ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันเนาะ ทางทีมงานเฮากับผู้ ใส่มาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาใส่ใกล้บาทแหน่จักหน่อยเนาะ ใส่ใกล้บาทแหน่จักหน่อย แต่ว่าห้อยกบหลายเลยพี่น้องเฮามาบ่ทันเนาะถือว่าเฮาพลาดไปก็ว่าแม่นพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังพี่น้องยังมีลายหมุนใส่อยู่เนาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้องคำแล้วพี่น้องเอ้ย เบ็ดก็เหลือสองลังบัดในช่วงสุดท้ายเนาะใส่กันคืออยู่ได้ มึงนี่บาวสนาว่าอร่อยมื้อแรง พวกฟังเอา มึงหันแล้วครับ แล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ ถือว่าเฮาอันปั้นเบ็ดกันผู้ละ30ป้ายเนาะ โตเท่าไรโต
50 กว่า
50ผู้โอ้โตได้สั่ง
เฮาสิอยู่มอง40ป้ายแล้ว
โอ้เฮาผู้เดียว30พี่น้องแต่มื้อแรกนี่จังได้กะเฮาได้หลายเพราะว่ามื้อเช้านี่ ต่อเขาพี่น้องผู้นี้ได้หลายกว่าเนาะมื้อเช้านี่เนาะ แต่ว่ามื้อแรกกับมื้ออื่นนี่พี่น้องว่าไผสิได้หลายกว่ากันเนาะ
ต้องรอลุ้น
ถ้ารอลุ้นนำกันมื้อแรกพี่น้อง ทีมงานตึกแห่กลางคืนนี่ มันอยู่บ่มันอยู่บ่ ฮะ หมดผู้ละ10ดอก ปาดโธ่สมหมดลายเลย โอ้หมูได้สั่นหมดจากดอกหมู ได้เมื่อคืนมานะเฮาตึกผู้เดียวเขาเดียวเฮายังได้เครื่องของ โอ้เฮ็ดแล้ว เบิ่งแต่ใกล้ก็เดียวสลีดอก ว่าสลีสิดุปานนั้นแท้บ่วะ คำเลยพี่น้องเขาเจ้าตึกแฮเนาะพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะตะเวนยังบ่ทันได้ตกดินนี่ ว้าวเรื่องมานนี่มันสู่บ่าวสัญญาบ่ได้เลยนี่สองคนนี่เนาะ โอ้นี่พี่น้องเต้นอยู่กระดึบกระดึบอยู่เนาะ
สัญญาณสุดยอดเลย
สุดยอดเลยพี่น้องเฮ็ดหยังกะมานนะบ่แม่นว่าวนี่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  นี่ โดดเลยเบิ่งนี่ บ่แม่นบ่กบบ่เจ้าว่านี่ เอานะแม่เอานะแม่ โอ้พี่น้องเอ้ยถึกเลยเนาะตะเวนยังบ่ทันได้คำถึกเลย มานนี่ลีมานนี่ลี
มาเนาะ
แสดงว่าแถวป่าเขานี่เรียบร้อยแล้ว มาน เริ่มออกงานเลยแล้วเนาะ8 โมงเลยน้องตอนนี้ โอ้ตาหัวเลยเพราะว่ามาแต่เวียกแต่งานเนาะเฮาไปผูกแขนเขาเจ้าพี่น้องก็เลยว่าได้ไปย่ำดึกมื้อนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิถึกหรือบ่ถึกทั้งทีมงานจนเมื่อยขาบ่
ไม่ทาอะไร
ไม่ทาเลย
เมื่อยขาโอ้ เอา จากนั้นก็ล่อลุ่นล่อลุ่นมื้อนี้มีแต่สองขาสั่นหมดมื้อนี้เนาะโอ้ บ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด เมื่อคืนนี่มีแต่สองขายาวเนาะ
หกนั่นมันคือใช้หก
เมื่อคืนสิหกบ่ ล่อลุ่นล่อลุ่นพี่น้องใส่ถึงเบ็ดป้าเบ็ดกบพี่น้องอู้ เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยกบเทา ป้ากระถือกบกระถือพี่น้อง ได้สองโตเลยเนาะอู้พี่น้อง ตบใจเลย ป๊อดโถเอเปเลยพี่น้อง อู้ อู้ตัวใหญ่เลยพี่น้องเอเปเลย ป๊อดโถพี่น้อง ระดับอู้ป้ากระถืออีกพี่น้อง บ่จักกบบ่จักป้านี่ อุ้ย มานนี่ลี เบาสัญญามานแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะ เบิ้งสิให้เบิ้ง นี่พี่น้อง ทั้งกบทั้งป้าเลยเนาะครับ นี่ โอ้ยบ่อยากบรรยายพี่น้องบ่อยากบรรยายเนาะ ถือว่ามานนี่ลีพี่น้อง มานคักลีเฮาได้กบเทาแล้วก็ป้าคอตัวหนึ่งเนาะถือว่าเรียบร้อยเป็นที่เรียบหอยเนาะตอนนี้เนาะ ป้าดเถอะพี่น้องบ่น่าเชื่อเลย ว่าโตบักใหญ่ซำนี้มันสิถือเบ็ดเฮาได้จังไดเนาะ ถือว่าแม่มันเลยพี่น้องนี่เนาะ ไปลุ้นน้ำกันลังหนาพี่น้องถือว่าลังตัวที่ช่องเรียบร้อยเนาะทั้งป้าผอมเนาะ ว้าเท่าพี่น้อง ถือเบ็ดเลยนี่เนาะ คมคมคมตัวใดจังโตแหละ
เบิ่งบ่
ว้า
เบิ่งได้ใช้เบิ่ง
ในซ้ายในซ้ายเปิดดูเปิดดู บ่ได้ไปนะกันได้ โอ้ สิเต็มคลองแล้วนี่ฮะ
ว่า
แล้วโต้ได้ไดจักโต้
เจ็ดโต้
เจ็ดโต้นี่นี่ฮะ หรือว่ารวมทั้งทางนั้น
รวมทั้งทางนั้นแหละ
โอ้แต่เฮาเอาขุมเลยเฮาโหลดช่องโต้เฮาฮะ โอ้
แวก สุดยอดสุดยอด
สุดยอดพี่น้องเนาะ
โอ้
เฮาออกบ่ได้เฮาบ่มีหม่องใส่เฮาเลยใส่เบ็ดมาเลย
จนเบ็ด จนหมากบิดเลยนี่
บ่ มาเกะมาเกะแต่ใด
เจ๊ หมากกินอะไรวะ
โอ้เบ็ดเจ๊ได้นี่ใด ถึกแล้วมันหลุนยากได นี่แหละจังบ่อัน
อ๋อพี่น้อง
โอ้ โธ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตัวบักอย่างงี้เลยพี่น้อง โอ้ อย่างงี้เลยโอ้โหโอ้โอ้ยกระดุยกระดุยกระดุยไปแล้ว นี่ เอา ใส่นี่ใส่นี่มันต้นช่องสามโตโอ้โห
ไหล
ใส่บนไหน
ไปนี่ในน้องนี่นะ
ในน้องนี่
แม่นแม่น
โอ้มีแต่เขานกเข้าพี่น้องใส่ถือกี่บ่ ใส่บ่ได้ยินเสียง ปอโถ ช่องล่างเลยบ่นี่ฮะ
แม่
ปอโถพี่น้อง
ท่านนี่โอ
หันเลย้ถึกแล้ว
พี่น้อง ว้าสิมือเฮานี่บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
เอา เบ็ดไผ่ตัวนี้เบ็ดไผ่
เบ็ดคอยได้ไง
ปอ
เบ็ดปอบได้นี่
โถ เบ็ดปอบบ่นี่
เบ็ดปอบเบ็ดปอบ
เบ็ดปอบพี่น้อง โอ้ โอ้ตัวบักใหญ่เลยฮะ
เรื่องหอยๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เรื่องไอ้หอยเลยพี่น้อง พ่นต้นนั้นต้นหนึ่งเนาะ
ตัวนึงไง น้องมันตัวน่ะพี่น้อง
โอ้น้องต้นนี้
น้องตัวนี้
ต้นนี้เป็นอาย
ตัวนี้เป็นอ้าย
ป๊าดโถโซ่ให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง ป๊าดโถ โอ้เบ็ดปอบม่านขนาดพี่น้อง
บ่รอก็หากินมันพี่น้องเอ้ย
บ่รอก็หากินม่านผลว่าเนาะ โอ้ใส่ได้จังไดพุ่นต้นนั้น
จับจ้องได้
ต้นหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้เฮ้ยบ่ ดินอยู่ดาวๆอยู่พุ่นเนาะ โอ้โถ น้ำมันขอนแห้งเนาะมันก็เลยถึกแม่นบ่เอิง
แมน แมนแมน
ป้าเถอะพี่น้องถือว่าพอได้อัน ยังบ่ทันได้มีแฟน
ยังทันมีแฟนพี่น้อง
ไม่ห่างไม่ไม้ทักมาหาเราได้พี่น้อง แล้วว่าบ่รอ
ลูกสองลูกสามบ่ติพี่น้อง
ลูกสองลูกสามบ่ติอีก
แมนแมนว่าแต่เข้าใจกันพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องหากินม่านเนาะ เพราะว่าทางบ้านเฮานี่ยังมีคนโสดหลายอยู่ได้พี่น้อง ยังมีคนโสดหลายเพราะว่าอัน บ่าวสัญญาสิให้เบิ่งเนาะเป็นยังบางคนว่าบ่าวสัญญาจึงบ่ไปหาถ่ายคลิปอยู่เนื้อเนาะเพราะว่าอันเลิกเขาเริ่มสิสุกเลยพี่น้องเพราะว่าอยากให้เขาหมดในหน้าแล้วจังสิไปหาถ่ายวิถีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งแถวเนื้อเนาะ
นี่พี่น้อง
โห ยกให้เพิ่นเบิ่งดู แม่นตัวบ่
ว้านี่พี่น้อง
โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเนาะ โอ้บ่น่าเสือเนาะเจ้ามานนี่ลิเจ้านี่
มาน
มานในเรื่องในเรื่อง โอ้พี่น้องล่อรุ่นล่อรุ่นเบ็ดโตได้สั่นอยู่ไสเบ็ดโต
บ่มี
บ่มีเลย โอ้ย หมดแล้ว
ทางหนาวพูนยังใกล้เติบ
ยังใกล้เติบโอ้พี่น้องไปลุ้นน้ำกันไปลุ้นน้ำกันโอ้ยวันนี้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
มันตา
ใช้กบฮะ กบ
เอ๊ะมึงดู
มีแล้วระวังสาวเนาะหอดบ่
น่าจะหอดน่าจะหอด
พอมันกบหน่อยเนาะ
กบหน่อยเลย
กบหน่อย
พี่นับมึงด้วยรอบแหละ
ทางนี้หักพื้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
โอ้ยออกตะคอ้งซ้ำ
โอ ตัวก็ตัวใหญ่เลย
มึงกี่เท ดีพี่น้อง กี่เทนับมึงเนาะ
เอาเท่าไดกบโตนะเบิ่งดู กบโตคนเดียวดอนหัน
แม่นแม่น
ป้าในป้าเฮาเนาะ
แม่นแหละ
พี่น้องเดี๋ยวกบลายดีโหเนาะ นะเบิ่งดูเท่าไดมันขึ้นบ่ได้ดอก
3 โต
3เลย
5
โอ้
7
7เลย
9
9
10 11 โต
มันก็กบป่ะ
2 13 14 15 16
16
17 18 19 20
โอ้เศร้าสัมภาวะลีเนาะ
20 โต
เดี๋ยวประคอสองโต
ขอ2 โต
ประคอถึกเบ็ด
กินหาได้หลายได้อเนาะ
ทางนั้นได้สั่นประมาณว่าจักโตทางนั้น
ทางนี้บ่ทางนี้ได้9โต้พี่น้อง
นี่
เกาโตไปใส่เฮา3
เป็น12
เกาโตใส่ 3
โอ้แม่น12 18ได้อพี่น้อง
เกาโตใส่3 <laughs> ได้
8
ได้จะว่า18
เออตัวจะทำมันจะ18ระบบเลยวะ
เฮาได้3โตได้เท่าไรก็
9 12
ได้เก้า12
โอ้ย18ได้
ผมว่า18เนาะโอ้ยงงเอาพี่น้องเรารุ่นรอบซ่องว่ามันสิถือทำได้เนาะ
ป้าถือเบ็ดพี่น้อง
ป้าถือเบ็ดนี่เฮา
ใส่เบ็ดกบไปถือป้า
สิได้จีกินเนาะแล้วก็พิงไผ่อยู่แถวอัน หวยเนาะหรือว่าไก่ตอนเขาเจ้าบางคนว่าลักย่ำตอนบ่ได้แม่นได้พี่น้องเนาะมาย่ำเบ็ดกบเนาะ เฮาบ่เคยมีประวัติพี่น้องบ่เคยมีประวัติความเป็นมาเนาะ เพราะว่าเฮาอันอยู่ไกลหวยมันมีอันนี้ได้พี่น้อง มันมีกอไผ่ใต้เฮาเลยสิดังไผ่นี่เนาะ โอ้บ่ดังก้องไงก็ได้เฮ้ย จังน้อยมันสิไหมเขาเจ้า เขาเคี้ยวนี่ไปไหมเขาเคี้ยวนี่โห
ไปกับเจ้านี่บ่ได้แล้วเนาะ
ให้อัน เบาเอิงเพิ่นบวชแล้วแหละเนาะ
ให้ใหม่ก็เคี้ยวสิ
บวชแก่เคาะไฟไหมเขาเคี้ยว เอาพี่น้องรอลุ้นน้ำกันลุดเลย
นี่ล่ะ โอ้ดีซะวะ
อุ้ยมาอันแล้วมาอันแล้ว
นี่
จังหวะได้อีกพี่น้องนี่เนาะ
ใส่เป็นกบได้ปะขอ
ใส่เป็นกบได้ปะขอโอ้ยบนาเสือ บนาเสือไอ้ลิย่อดูย่อดูใหญ่ไปได้
ยอดเลย ชิมือปอบได้นี่
ชิมือปอบบ่
ชิมือปอบนี่
ป้าซัมมอนนี่เจ้ากินเฮาอุ้ย
ซ้ำนี่แหละใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งได้ใหญ่กว่าได้
โอ้ ใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่า
มันดีพี่น้อง ใส่เบ็ดได้ป้า
เฮ้ย
<laughs> หาใส่ได้ ใส่บ่ทางนั้น เมื่อไหร่ โอ้ยรอลุ้นรอลุ้นพี่น้อง
ทางไหนเบ็ดโต ทางนานี่นะนี่ท่านี่แหละเจ้าของไร
โอ้ย <laughs> เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ยางไก่เบ็ดนี่ยางไก่เบ็ดโอ
ย่าง้ไก่เบ็ด
ตัวใหญ่เติบเนาะ
มันๆเลยไงแล้วสำเนียงแล้วกับกบบันนอกบันหน้าเฮา
แมนแมน กบธรรมศาสตร์
แม่นว่ากบ แม่นว่ากบกินหัวห่านคือเขาเนาะ
อ๋อ
กบกินหัวห่านแม่นฮะแหละ โอ้ได้เลยพี่น้องเอ้ยย่างไปทางนั้นทางไหนบ่ โอ้ มานตลอดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเว้าบ้านบ่าวสัญญานี่เนาะกับทีมงานนี่ ติแต่บ่ใส่ถึกปรับหล่น โอ้ตัวนี้หลุดเด้อตัวนี้เด้อ หลุด เรียบร้อยบ่ทางนั้น ใส่ย่อดูย่อดู โอ้ตัวบักไก่หนึ่ง โอ้บ่น่าเสือไปทางไหนนี่ฮะ ยังขึ้นทางนี้ ใส่ใส่ใส่ โอ้หลุดจนได้เลยพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ หลุดจนได้โอ้ หลุดเชย โอ้ยพี่น้องลังสุดท้ายถ่ายชุดเนาะถึกอยู่บ่ ใช้ลังหนึ่งหมดแล้ว ใช่ บ่เห็นทำเป็นเอง โอ้ยเรียบร้อยตัวนี้พี่น้องเรียบร้อยเนาะนี่เนาะ โอ้ตัวบักใหญ่เติบเด่นนี่ได้มาเอามาเอามาเอา โอ้
ลังสุดท้ายลังสุดท้ายลังสุดท้าย
มันขนาดเนาะ ลังสุดท้าย ทัวข้ามาเนี่ยก็เริ่มเต็มคลองแล้วเนาะ
แมนแมน
ขาไปได้จักโต้ ได้จักโต้นะฮัน
นี่ว่า
บ่อันยางมาเนี่ย
ยางมาได้ สี่
สี่โพ
สี่อยู่พุ่นนี่ ตอนยางมันดิ
โห ในลายโต้ได้สะ
สามโต้
ใช้เบิ่งดูจนพ่ายอะบ่นี่ฮะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย เกือบเต็มพี่น้อง
อ๋อโธ่มีแต่กบใหญ่เด้อ มาจักปะคอมาจักกบพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ถือว่า
พอก็ได้
ได้ลายเลยพี่น้องเอ้ยฮะ ถึกเลย ว้าว ใช่ว่าหมดแล้ว
ลืมนี่แต่ว่าลังสุดท้ายบัดนี้
ว้าวย่อดูย่อดู
ลังสุดท้ายผักรีบบัดนี้
นี่พี่น้อง
นี่
โอ้
นี่จะว่าลังสุดท้ายรีบบัดนี้ฮะ
หลังสุดท้ายป่ะบัดนี้
แมนแมน
แม่นบ่
แมนแล้วลังสุดท้ายรีบบัดนี้
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้ไล่เติบเลยเนาะ เธอว่าอันใส่กับบ้านก็บ่ได้ใกล้นี่บ้านพี่น้องเห็นบ่ไผ บ่ได้ใกล้เนาะ
แมนบ่ใกล้บ่ใกล้
บ่ใกล้ถือว่าได้ไล่
ไล่มาเลย
มื้อนี้ไล่กว่าเมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนวานนี่ไล่กว่าเมื่อคืนวานนี่
แมน แมนแล้วแมนแล้ว
สี่มอง3 โลพุ่นเลยพี่น้องตัวเมื่อคืน
อันนี้ ตอนนี้หาบุรุษและ3 โลเนาะ
แมนแมน
3 โลในใต้แล้ว เพราะว่าในของต้นนี่ก็สิได้เลยโลป้ายแม่นบ่
แมนแมน
แมนก็โลปะ
นี่ก็โลป้าย ก็3 โลเต็มๆพี่น้อง เอาพี่น้องอันคลิปนี้บ่มีหยังไล่ทาลุนต้นเสาอีกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าทางทีมงานเฮานี่อยากเบิ่งทาง นี่ก็นะว่าได้ไล่ไปได้น้อง
หอยครับเต็มคลองเลยนี่ โอ้
ปอโธ ทางทีมงานเฮาได้ไล่เลยพี่น้องเนาะรอลุ้นต้นเสาว่ามันสิเป็นจังได๋พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง